สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong นะครับที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ หลากหลายประเภทนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ คุยได้สบายสบายสไตล์เพื่อนกันนะครับ หรือว่าสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าในไลฟ์สดบอกตรงๆว่าบางทีผมไม่อยู่เสาร์อาทิตย์ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเห็นตรงใต้คอมเมนต์ก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะสำหรับในวิดีโอวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Acer Aspire 3 Spin สิบสี่ ชื่อนี้ก็รู้เลยว่านะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ two in one ก็คือสามารถพับหน้าจอได้ สามร้อยหกสิบ องศา Convertible นะครับ สเปคเองเป็น Core ไอ สาม เอ็น สามศูนย์ห้า อ่า ก็เรียกว่าเป็นตัว Core ไอ สาม ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวรหัส ไอ สาม เอ็น สามศูนย์ห้า ก็เรียกว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกันกับรหัสนี้ จะว่าไปแล้วมันก็มาแทนที่ตัวพวก Pentium นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กนะครับที่มีหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว ก็เรียกเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ภายในเป็น ไอ พี เอส ราคาคาดการณ์ก่อน คาดการณ์ว่าประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่น บาทกลางๆ ปลายๆ แต่ว่าก็ไม่เกิน สองหมื่น บาท เพราะว่ามันมีรุ่นที่ราคา สองหมื่น กว่าบาทอยู่แล้ว ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ Acer Aspire ห้า Spin สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะได้ฟีเจอร์หรือว่าความบางและเบาที่มากกว่านั่นเอง โอเค มาเริ่มไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ Acer Aspire สาม Spin สิบสี่ เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊ก two in one ในราคาที่คุ้มค่า ไม่แพงจนเกินไปนะ แบบไม่ใช่สอง สอง สาม สี่ ห้าหมื่นอะ อันนั้นก็อาจจะเกินงบไปหน่อย เป็นคนที่ต้องการโน้ตบุ๊ก two in one ในราคาแบบขอถูกขอคุ้มที่สุดแล้วกันนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะมีความบางและเบาประมาณนึงอะนะ อาจจะไม่ได้เบาจ๋าหรือว่าบางเฉียบนะครับ เบา หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ก็ ก็รับได้ ความบางที่ สิบแปดจุดเก้า มิลลิเมตร ก็โอเคนะครับ แต่นั่นแหละถ้าเป็นตัว Spin อ่า เป็นตัว Aspire ห้า Spin สิบสี่ เนี่ย มันจะบางและเบากว่านี้ สเปคเองก็เป็น Core ไอ ห้า นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็อย่างที่เขาบอกนะครับ ก็คือรองรับนะครับ การใช้งานที่หลากหลาย สามารถพลิกตั้งพับได้อะแน่นอนโหมดแล็ปท็อป โหมดโน้ตบุ๊ก โหมดแท็บเล็ตนะครับ โหมด stand โหมดเต็นท์มันทำได้หมดแหละ ตามเดี๋ยวนี้ ก็เรียกว่าเรารู้จักกับโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Convertible หรือว่าพับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมากันเยอะแล้วเนาะเออมันพับก็เป็นแบบ สอง แกนอะไรประมาณนั้นนะครับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับ Intel Core ไอ สาม หน้าจอเป็นแบบสัดส่วนนะครับ สิบหกต่อสิบ ความละเอียด Resolution เนี่ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ พิกเซล กำลังดีนะครับ มีปากกา stylus ในตัวนะครับ ของ Acer เอง นี่เขาบอกไว้แล้วว่าตัวเครื่องมันออกแบบมาแบบอเนกประสงค์ไงนะบางคนก็ต้องการโน้ตบุ๊กปกติ แต่บางทีก็อยากดูคอนเทนต์นะครับ ดูวิดีโอ ดู YouTube ดู Netflix หรือ present งาน ก็อาจจะปรับเปลี่ยนโหมดได้ หรือถ้าใครจะพกเป็นแท็บเล็ต ต้องการขีดเขียนได้อีก ก็ทำได้ในเครื่องเดียวเลยเนาะ ถือว่าดีสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊กปกติ แต่ขอราคาไม่แพง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีจริงๆ อย่างไรก็ตาม รอลุ้นอีกทีนึงว่า Acer ไทยเนี่ยจะมีสเปคอะไรเข้ามา แล้วก็ขายที่เท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่าเร็วๆนี้ หน้าจอนะ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus หรือจะเรียกเป็น ดับเบิลยู ยู เอ็กซ์ จี เอ ก็ได้นะครับ มี Acer Active Stylus นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Acer Blue Light Shield ก็คือตัดแสงสีฟ้า ทัชสกรีนได้ทั้งนิ้วมือแล้วก็ตัวปากกา ก็เรียกว่าตอบโจทย์ในการทำงาน ในความบันเทิง ในการเรียนหนังสือได้ไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กที่มันเป็นแบบปกติทัชไม่ได้พับไม่ได้นะครับ สเปคเองนะครับก็เป็น Core ไอ สาม N Series อย่างตัวนี้ก็จะเป็น สามศูนย์ห้า นะครับ แรมติดเครื่องมา แปด กิกะไบต์ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า คือออนบอกมาเลยนะครับ เอส เอส ดี ก็น่าจะ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ นี่ก็อาจจะมันตัวสูงสุดไง ผมว่าคงไม่มีขายในไทยสเปคนี้นะครับ อาจจะเป็น แรม แปด เอส เอส ดี สองห้าหก อะไรเงี้ย เป็นไปได้อยู่ ส่วนตัว เอ่อ ซี พี ยู นะครับ ผมมาขยายความกันหน่อยหนึ่ง ทำงานแบบ แปด core แปด thread นะครับ ความเร็ว สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มีค่า ที ดี พี เนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ แล้วก็สามารถลดลงมาได้ถึง เก้า วัตต์ด้วยกัน ก็คือแรงลื่นประมาณหนึ่ง แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ การ์ดจอ ยู เอช ดี นะครับ ไม่ใช่ตัว Intel Iris Xe ฉะนั้นแล้วก็รองรับงานพวก สอง มิติ ประมาณนึง สอง มิติดีอยู่แล้วแหละ แต่ สาม มิติก็คงจะประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้เหมาะเอาไปเล่นเกมแต่อย่างใด แต่เกมออนไลน์ก็น่าจะพอได้ แน่นอนจากการที่มี Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ทำงานร่วมกับตัว เอ ไอ นะครับ มีวิดีโอคอล มีเรื่องของเว็บแคมแบบ เอช ดี ไมโครโฟนนะครับ ตัดเสียงรบกวนอะไรประมาณนั้น ก็เรียกว่าฟังก์ชันพื้นฐานทำได้เป็นอย่างดีแหละ การเชื่อมต่ออื่นๆก็พวก ยู เอส บี Type C มีมาให้นะครับ หนึ่ง ช่อง ต่อ DisplayPort ได้ แล้วก็ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง สอง ช่องนะครับ Wi-Fi หก อี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อะไรมีมาให้หมดเลยอ่ะ คราวนี้ เอ่อ ตัวสเปคที่ทางเมืองนอกเมืองนาเขาได้มีตัว reference เอาไว้นะครับ เนี่ยราคาก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วกัน คูณเงินบาทไทยเข้าไปก็ยังไงก็ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ เอาตัวตัวเครื่องก่อน ตัวเครื่องเนี่ยชื่อว่า Pure Silver นะครับ ก็เป็นสีเงินเงิน วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ ขอบหน้าจอเป็นสีดำ คีย์บอร์ดเป็นสีดำ ก็ตัดแล้วมีความเป็นแบบม้าลาย two-tone อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เฮ้ย จะกดขยับ ดีไซน์โดยรวมก็มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมีภาษาการออกแบบนะครับ ของทาง Acer เขา มีโปรไฟล์ที่ชัดเจนแหละนะครับ ในกลุ่มของ Aspire Series แต่ก็มีการลดทอนให้มันดูมินิมอลมากกว่าเดิม เพราะตัวนี้ก็เป็นตัวราคาประหยัดนะครับ ฝาล่างเป็นสีดำ อืม ฝาล่างเป็นสีดำนะครับ ใต้ตัวเครื่องว่างเถอะ เวลาพับหน้าจอไปไปมามา มีคำว่า Acer อยู่ แล้วก็มีว่า Aspire อยู่นะครับ แล้วก็มียางรองด้วยบริเวณด้านหลังของของฝานะครับ ไว้เปิดหน้าจอขึ้นมาเนี่ย มันก็จะช่วยดันกับตัวโต๊ะกับตัวพื้นเป็นต้น พอเชื่อมต่อนะครับ ช่องต่อ อะแดปเตอร์ ดี ซี in อะแดปเตอร์ก็จ่ายไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวเอ่อแบตเตอรี่เองมีความจุอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์อาว จากสเปคเขาเคลมไว้ว่าใช้งานได้ราวๆ สิบ ชั่วโมงด้วยกัน นี่ไงข้อดีของเขา ก็คือว่าอาจจะไม่ได้แรงอะไร แต่แบตเนี่ยจะค่อนข้างนานนะครับ มีช่องระบายความร้อนอยู่หนึ่งช่องในการใต้หน้าจอตรงนี้ อื่นๆ มีอะไรอีกไหมเอ่ยที่น่าสนใจนะครับ ลำโพงก็เป็นแบบ สอง ตัว สอง วัตต์ด้วยกันสตูดิโอปกติ หมดแล้วนะครับ โดยรวมของ Acer สาม Acer Aspire สาม Spin 14 ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถือว่าเป็นในกลุ่ม Notebook ทู in วัน ราคาคุ้มค่า สเปคเป็น Core ไอ สาม เอ็น สามศูนย์ห้า ก็มาแทนที่ตัวพวก Pentium นะครับ แล้วก็ได้แหละเรื่องของฟีเจอร์ความเป็น ทู in วัน Notebook พับหน้าจอได้ จอทัชสกรีนได้ น้ำหนักก็มีความบางความเบาประมาณหนึ่ง เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานทั่วๆไป เรื่องการ Notebook ทู in วัน นะครับ ราคาหลักหมื่นกว่าบาท ส่วนหน้าจอนิดนึงแล้วกันผมคาดวันว่าคงจะไม่ใช่จอ เอส อาร์ จี บี ร้อย อาจจะเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เข้าใจว่ามันจะมีตัวบนอย่างเช่นตัว Aspire ห้า Spin สิบสี่ เป็นตัวเลือก ถ้าใครต้องการความเบากว่า ความบางกว่า จอสวยกว่า เอส อาร์ จี บี ร้อย มี Fingerprint อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะต้องเลือกเป็นตัวนั้น ส่วนตัวนี้ก็เน้นความคุ้มเป็นหลักนะครับ โอเค สำหรับในคลิปนี้นะครับ รายการ Notebook ทุกวันนะครับ AdminPong ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอเจอกันใหม่ในวันต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ